สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ อยู่ใน Where Winds Meet นะครับ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆให้นะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเพิ่งข้ามโลกมาใช่ไหมครับ หลายคนก็ของไม่พอเมื่อวานนะก็สอนฟาร์มไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มอีกอย่างหนึ่งกัน ซึ่งเป็นที่จำเป็นเหมือนกันอะไรเดี๋ยวไปดูกัน สิ่งที่จำเป็นก็คือ นี่เจ้าขนสัตว์นะครับ อันนี้ นี่เองนะครับ ส่วนอันนี้ รู้แล้วนะ ไปฟาร์มยังไงก็ไปฟาร์มใน Outpost นะครับ แต่อันนี้หายากนะครับ ก็จะพาวิธีไปเอาวันนี้กัน จะไปยังไง เดี๋ยวมาติดตามหลังผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
แฟชั่นสวยๆ สัตว์ขี่สุดเจ๋ง เอฟเฟกต์อาวุธสุดล้ำ อยากเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเติมนะครับ แต่จะเติมทั้งทีก็ต้องเติมให้ถูกประหยัดแล้วก็ปลอดภัย ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ Elasticshop บริษัทรับเติมเกม ทั้ง PC และ Mobile ในราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วและปลอดภัยสูงสุด การันตีจากผู้เข้าใช้มากกว่า 100,000 คน ทางร้านเปิดบริการมา 5 ปีแล้วครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Pass ให้เลือก ทางร้านจดทะเบียนทางการค้าแบบถูกกฎหมาย ทุนจดทะเบียนถึง 2 ล้านบาท เพื่อความมั่นใจให้ลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund แน่นอน ช่องทางการติดต่อ ทางร้านมีการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทักได้ที่แฟนเพจ Facebook Elasticshop หรือที่ LINE ก็ได้นะครับ @elasticshop อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ฟังไม่ทันจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้เลย
ครับก็ขอขอบคุณ Elasticshop ด้วยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันเสมอมาครับคราวนี้นะครับ เราจะไปฟาร์มขนสัตว์ฟาร์มยังไง กดอันนี้นะครับ ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องอยู่ใน online mode ก่อนนะ นี่นะครับ ต้อง online mode นะ เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวนะครับ ไอสัตว์ที่เราจะไปฟาร์มมัน respawn นานนะครับ ไป พอมาอยู่ในออนไลน์แล้วนะครับ ให้ผู้ชมมาตรงนี้นะครับ ไอตรงที่เหมือนกับ ทะเลสาบนี่ เราไล่ตรงมานะครับ ก็ mark จุดไว้นะครับแถวๆตรงนี้นะครับ นี่ mark เป็นจุดไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็วางมา แล้วครับพอเราวางมาถึงนะครับ จุดหมายของเราก็อยู่ข้างบนที่เรา mark ไว้นะครับ ก็ กระโดดไป ถ้าใครไม่ถนัด mark อย่างนี้นะครับ mark เป็นอันใหญ่ๆก็ได้นะ มันจะได้เห็นไกลๆนะครับ อันนี้ผม mark ไว้แล้วไง ตรงนี้ครับ นี่ โอ้ ตรงนี้มีคนมาฟาร์มอยู่ละ ไม่เป็นไร นี่ครับบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ เจ้ากวางครับ นี่ อยู่ตรงนี้เพียบเลยนะครับ คุณผู้ชม นี่นะครับ เราเจอแล้วเราก็ยิงเลยครับ เกมนี้ไม่มี PK คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดมี PK เนี่ยเราแย่งกันฟาร์มออนไลน์อย่างเงี้ยโอกาสจะเปิดหัวแดงใส่กันสูงมาก นะครับ นี่ก็มีคนเอาม้ามาเก็บเอาของมาเก็บปวดเต็มเลยนะครับ แต่อันนี้มันของใครของมันนะครับ ผมยิงได้ก็คือผมได้นะครับนี่ของเต็มเลย นะครับ นี่เรียบร้อย เหลือตัวนี้หนึ่งตัว <coughs> ขอไปครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้ พอเราฟาร์มที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวเราลืมเก็บ โอเคครับ เราก็จะได้ขนสัตว์มาพอประมาณแล้วนะครับพอได้จากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมกระโดดนะครับ กระโดดได้สูงๆนะครับ สูงประมาณ100กว่าเมตร สัก120เมตรนะครับ ได้ จากนั้นก็กลับลงมานะครับ จุดสังเกตที่ไอ้แคมป์ไฟตรงนี้ก็ได้จำง่ายๆ นี่พอกลับลงมาแล้วนะครับ กวางมันจะกลับมาเกิดใหม่ แต่อันเนี้ยคือคนมันแย่งกันฟาร์มเยอะไงคุณผู้ชม มันเลยไม่เห็นนะว่ามันกลับมาเกิดเยอะแล้ว นะครับนี่ก็หมดก็มี นี่ โอ้ นี่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ ยิงไปครับ ถ้ามีคนมาฟาร์มเยอะคุณผู้ชมก็กลับไปออนไลน์เอ้ยกลับไป solo mode นะครับ แล้วมา online mode ใหม่นะครับ มันจะเปลี่ยน session ให้นะครับ ก็หาที่ที่น้อยๆครับ แล้วเราก็จัดการ จัดไป นี่ครับ เราก็จะได้ขนสัตว์มา จริงๆกวางมันมีเยอะเลยนะครับ ไม่แค่ตรงนี้นะครับ ตีนเขาเนินเขาก็มีคุณผู้ชม นี่ ถ้าเดินไปตรงนู้นครับ นี่ข้างล่างนี้ก็มี นะครับ แล้วก็ ข้างบนทางนี้ก็มีนะครับ มีเยอะแยะถ้าเกิดว่าไปแย่งกันฟาร์มแล้วมัน ฟาร์มไม่ทันเขาก็ เดินเรื่องลงมาได้นะเดี๋ยวพาไปดู ไอ้ตรงสามแยกตรงนี้ก็มีนะครับ นี่จะมีกวางเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคนเขาก็จะแย่งกันนะครับ มันก็จะถ้าใครมาจองตรงนี้ได้ก่อนก็ได้เปรียบนะพอหมดแล้วก็กระโดดอีกทีนึง พยายามเลือกการโดดสูงๆแล้วก็ไปไม่ไกลนะครับ นี่โดดรอบเดียวพอ อีกรอบนึงไม่ต้องไปกดนะครับ นี่แล้วก็จุดสังเกตนะครับ นี่มองไอ้แคมป์นี่มันมีรถเข็นเอาไว้นะครับ นี่ แล้วเราก็ลงพื้นมานะครับ นี่ครับ มันก็จะมีกวางมาอีก ครับ กวางก็จะ respawn นะครับ เราก็ยิงนะครับ นี่ครับนี่แป๊บเดียวได้80อันแล้ว นะครับนี่ นะหรือถ้าใครแบบว่าจะใช้ ไอ้ซื้อ life supply ก็ได้นะครับก็คืออันนี้นะครับนี่นะครับไอ้นี้ซื้อที่ไหนนะครับ ก็ ซื้อที่ Season Shop นะครับไอ้ผม นะครับแต่ผมมันน่าจะซื้อหมดแล้วมั้งเนี่ยนะครับ นี่มันอันละประมาณ80ปลานะครับนี่ ก็ใช้ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจนะแต่ผมแนะนำว่า ใช้เป็นที่สุดท้ายไว้แล้วมันเหลือน้อยๆก็กดใช้กดซื้อนะแต่ถ้ามีเวลาเหลือก็มาฟาร์มเอานะครับตรงนี้นี่นะครับ ได้เลย อ่ะคราวนี้นะครับมีทิปมาฝากเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งข้ามโลกมาทำอะไรก่อนหลังนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ คุณผู้ชม อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ นี่มาหน้า develop นะครับมา ability นะก็นะครับทำนะครับอาวุธไม่ใช่อาวุธสิเขาเรียกวิชานะครับนี่ให้มันเต็มนะครับ ให้มันเต็ม75เข้าไว้ นะครับ ทำยังไงมาถึงเลเวล71นะครับก็ไปฟาร์มนะครับจะไป สมมติเลเวล71ใช่ไหมคุณผู้ชมข้ามโลกมาแล้วเนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะฟาร์ม outpost หรือว่าฟาร์มบอสก็ได้นะครับ นี่ครับก็ไปฟาร์ม อ๋ออันนี้มัน multi อันนี้ต้องโซโล่อันนี้นะครับก็ไปฟาร์มนะครับจะฟาร์มบอสก็ได้หรือดัน outpost ก็ได้ครับฟาร์มไปนะครับแล้วไอ EXP ที่มัน store เก็บไว้มันจะทยอยให้นะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงครับมันก็เต็มแล้วนะครับ75แล้วเราก็ค่อยๆนะครับอัปเกรดมันไป นะครับเริ่มจากใช้กำลัง martial art นะครับวิชาก่อนอ่ะก็เอาหลักๆที่ใช้นะครับ อันนี้จะเป็นหลักๆแล้วนะส่วนอันนี้เป็นเสริมนะครับของผมก็คือไว้สมมติว่าไว้ PVE นะครับแล้วก็ไปลงด่านเนี่ยมันต้องมีฮิวนะครับผมก็จะเอาร่มฮิวหรือพัดฮิวมาก็ สมมติว่าเราอัพนี้ใช่ไหมครับนี่ มันก็จะใช้ วิชานะครับอันนี้นะครับต้องใช้ นะครับสมุดวิชานะครับหาได้จากไหนสมุดวิชาก็นี่ครับ ก็มาจากสมุดที่เราเก็บไว้เป็นกล่องๆนะครับ นี่หรือว่าซื้อใน Season Shop ก็ได้นะครับอันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นกล่องๆเดี๋ยวคุณผู้ชมงง อ่ะสมุดวิชาครับมันก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับไม่ใช่ Art Custom Tip นะครับมันก็จะสมมติผมมี61อันใช่ไหมผมก็เลือกได้เลยผมจะใช้ นะครับ61เล่ม นี้นะครับ เวลาจะอัพก็ สมมุติว่าผมจะอัพเป็น Panacea Fan นะ สมมติ ผมอัพผมก็ต้องใช้36เล่ม ผมมี61ใช่ไหม ผมก็เอามา36อัน มันจะกดให้เลยนะครับ auto เลย ให้ตรงสายเราเลย กับพัดพัดมันเป็นไอ้นี่นะครับ Sync by Deluxe นะครับ นี่มันก็จะเป็นอันนี้ ผมก็ปลดมาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ผมก็ฟาร์มไว้แล้วนะครับ ก็มีทำได้เลย นี่ นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะใช้เงินแล้วนะครับไอ้นี่แหละสำคัญมากนะครับ ตอนนี้เงินผมเหลือ 39,000ครับ ใช้ 20,000นะครับ อันนี้ก็เป็นเรซินที่ฟาร์มเพียบอยู่แล้วนะครับ เวลาจะอัพนะครับวิชามันใช้เงิน เพราะฉะนั้นผมถึงพยายามบอกว่าคุณผู้ชมพยายามอย่าใช้เงินไปกับการซื้ออะไรเยอะนะครับ ถ้าเราฟาร์มได้ก็ฟาร์ม ไม่งั้นอ่ะมันจะเปลืองนะครับแล้วถ้าเงินหมดหาจากไหนนะครับ เงินหมดเราไป season shop นะครับ นี่มันจะมีอันนี้นะครับ ใช้แต้มปลาซื้อได้นะครับ ก็30 ปลานะครับ ได้มา 1,000 นะครับ ถ้าอยากได้เยอะๆ ก็กดไปนะครับ max สุด ของมันก็คือ 999 ต่อ week เลยนะครับ เต็มเลย แต่เราจะกดเท่าไหร่ก็กด ผมไม่กดแล้วนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆสำหรับคนที่เงินไม่พอนะ ก็มาหาที่ตรงนี้นะครับ นะครับเราก็อัพไป อย่างผมบอกอัพเต็มแล้ว อันนี้นะ ก็ในส่วนของตรงนี้ตัวละครผมเริ่มเก่งแล้ว ผมก็จะเลือกสายเดียวไปเลยนะครับ ก็คือสายยิงไกลนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของพัดฮิวกับล่มฮิวแล้ว ก็เลือกเป็นพัดยิงไกลกับล่มยิงไกลไปเลย อันนี้ของผมนะครับจากนั้น พอเราอัพนะครับ ในส่วนวิชาเสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ที่เกียร์นะครับ เลือก enhance นี่นะครับ พยายามอัพ enhance ให้มันเต็มนะครับ อันนี้ผมอัพเต็มแล้ว 35 นะครับ นี่นะครับ อันเนี้ยยังไม่เต็มนะครับ ยังขาดของอยู่ ก็ต้องไปอัพมาเติมนะครับ ก็ยังขาดเงินนะครับ ขาดหยกอันนี้ แล้วก็ขาดตรงนี้ก็ต้องไปทำใน outpost มานะครับ ในส่วนอาวุธเนี่ยผมอัพเต็มหมดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมันจะติดว่าถ้าคุณผู้ชมเพิ่งข้าม โลกมานะครับ มันบางอันมันอัพไม่ได้เพราะอะไรอย่างนี้นะครับ นี่มันอัพไม่ได้ครับ เพราะว่าผมใส่นะครับ เท้าที่มันเป็นเวล 61 นะครับ นี่มันบอกว่านะครับให้ใส่ 71 นะครับถึงจะอัปเกรดได้นะครับคุณผู้ชมเวลาข้ามโลกมา มันจะมีของแจกฟรีใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมก็เอามาใส่ไปก่อนนะครับอย่างอันเนี้ยผม ต้องถอด 61 ทิ้งนะครับ เอา 71 ใส่ สมมติอันนี้ สมมติอันนี้แล้วกันนะ อันจริงๆผมทำ 71 อันนี้ไว้แต่มันกากนะครับ นี่ใช้ไม่ได้ แต่ใช้อันไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปสมมุติว่าผมอัพอันนี้นะครับ ก็ replace ไป พอ replace ไปเสร็จปุ๊บพลังมันจะลดไม่ต้องสนใจนะครับ เราแค่ใช้แค่แป๊บเดียว เรามาถึงตรงนี้แล้วเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะอัพได้แล้ว เมื่อกี้มันอัพไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็อัพได้แล้ว แล้วก็แค่หาของมาใส่มาเติมนะครับ แล้วก็อันนี้ได้มาจากไหนครับ ก็มาจากการ นะครับไป challenge นะครับ ไปลง Source Trial นะครับ Hero Realm นะครับ หรือว่าจะไปสำรวจก็ได้ พออัพเสร็จนะครับเราก็กลับมาใส่อันเดิมก็ได้ เพราะอันเดิมมันดีกว่าอยู่นะครับ เพราะว่าเราหาของทองมาใส่ไม่ได้ ก็ใส่เดิมไปก่อน นะครับก็จะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในส่วนของ enhance นะครับ enhance พยายามทำให้เต็มนะครับเวลตรงนี้มัน 35 ใช่ไหมคุณผู้ชมทำให้35ทุกอันนะ โดยนะครับคุณผู้ชมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะ ทำไมต้องฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งนี้ นะครับ อาวุธซ้ายขวาแล้วก็ประดับเนี่ยครับ มัน นะครับเพิ่มค่า นะครับ attack นะครับ อันเนี้ยนะครับ อันนี้ min attack max attack นะครับ มันเพิ่มให้ ควรจะทำก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับค่อยตามมา เพราะตรงนี้มันเพิ่มเลือดนะครับ ตรงนี้เพิ่มเลือดกับป้องกันเฉยๆเพราะฉะนั้นใครแบบว่าจะเอาตีแรงก่อนนะครับ ก็มาอัพฝั่งนี้ก่อน นะครับ นี่แล้วก็อัพตรงนี้ จากนั้นนะครับ ค่อยมาทำชุด กับควบคู่ไปกับการทำ inner นะครับ ยังไง เพราะว่าถ้าชุดกับ inner มันจะมาอยู่คู่กันนะครับ เดี๋ยวเรากดไปดูนะครับsolo mode ก่อนอย่างนี้นะครับ สมมติว่าผมอะต้องมาลงดันนี้ใช่ไหม เพราะว่าผมอะต้องการผมใช้เซตนี้อยู่ใช่ไหมครับ นี่ผมก็มาลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้บอสมันก็จะแจกอาวุธนะครับ แล้วก็จะแจก พวก ด้วยกล่องของนี้มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับผู้ชมคือถ้า drop ได้ RCMD ก็จะสามารถเลือกเซตที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ถ้า drop เป็นธรรมดาก็จะสุ่มมานะครับ ว่าจะออกสีอะไรแล้วก็ออกออฟอะไรด้วยนะครับ ก็ต้องลุ้นเอานะครับ อันนี้นะครับก็จะให้เป็น inner มานะครับ เพราะมันจะได้ทั้งอาวุธทั้ง inner มาเลยนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปนะครับ หลังสุดก็จะได้ทั้งอาวุธหาของทองไปแล้วก็เติม inner มาด้วยนะครับพอได้ inner มาแล้วก็ไปกดแลกอันนี้สอนไปแล้วนะทำยังไงนะครับ ก็ทำพร้อมกัน จากนั้นนะครับ ส่วนอันนี้มันคือ เป็นเหมือนกับ ตัวการันตีนะครับว่าถ้าเอานี้มาแลกแล้วนะครับ มันจะได้ เกียร์ของ 71 มานะครับ แต่ว่าณปัจจุบัน ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่มี ร้านมันยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคุณผู้ชมมาเช็คนะ เช็คที่อาวุธนะครับ มาที่ develop นี่โหมดตรงนี้ในช่องเก็บของนะครับ มันจะมีนี่นะครับ tier ตอนนี้ผมไปฟาร์มมาได้ 200 กว่าอันแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ จะไปซื้อเอาอันนี้ไปแลกซื้อใน Season Shop ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่านะครับคลิกขวาไปแล้วร้านยังไม่เปิดนะครับ ไม่มีอะไรให้เลย เพราะฉะนั้นก็รอมันอัปเดตนะครับ ช่วงนี้ก็ฟาร์มของไปก่อนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่งเริ่ม ขึ้นมาเลเวลโลกนะครับ โลก 10 นะครับ 71 ก็ ขอให้ มันยังไม่มีอะไรเยอะนะครับ นอกจากบอร์ดแล้วก็การยกระดับนะครับเพราะ แต่การพัฒนาเนี่ยมันจะมาอาทิตย์หน้านะครับ พวกของต่างๆให้ตื่นเต้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรารอคนที่เล่นตามหลังเรามานะครับ เขาจะได้ตามมาทันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ค่อยมีอะไรทำก็ ไปสำรวจโลกไปก่อนก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ